สวัสดีครับ คนรักบ้านกำลังมองหาแบบบ้าน หรือไอเดียในการสร้างบ้าน วันนี้มานำเสนอแบบบ้านชั้นเดียวพร้อมสวนหย่อมหลังบ้าน สไตล์ร่วมสมัยผสมผสานระหว่างคลาสสิกผสมโมเดิร์น สวยงามเข้ายุคทันสมัยปัจจุบัน บ้านเดี่ยวสไตล์ร่วมสมัยโดดเด่นด้วยหลังคาทรงปั้นหยามุงด้วยกระเบื้องสีน้ำตาลเข้มเชิงชายสีน้ำตาล ตัวบ้านยกสูงผนังภายนอกยื่นพื้นด้วยสีครีมอ่อน ผนังบางส่วนตกแต่งด้วยไม้ฝาเฌอร่าสีสีครีมเข้ม ผนังด้านล่างสีน้ำตาล มีโรงจอดรถตกแต่งด้วยกระเบื้องหินทรายน้ำตาลอ่อนและบัวสีขาวหน้าบ้าน ตกแต่งโคมไฟแบบโมเดิร์นเพื่อความสวยงามและเพิ่มแสงสว่างยามค่ำ โรงจอดรถมีบริเวณกว้าง สามารถจอดรถได้ถึงสองคัน มีการเทพื้นคอนกรีต เพิ่มความสะดวกสบาย ด้านข้างของตัวบ้านตกแต่งผนังบางส่วนด้วยกระเบื้องหินทราย สีเทาและสีน้ำตาลดูสวยงาม บริเวณรอบบ้านเทพื้นด้วยคอนกรีต เป็นทางเดินง่ายต่อการทำความสะอาด บันไดทางขึ้นบ้านและระเบียงบ้านปูด้วยกระเบื้องสีเทา ราวบันไดเป็นสแตนเลสดูสวยงามและช่วยกันอุบัติเหตุขึ้นลงบันไดเป็นอย่างดี หน้าบ้านตกแต่งด้วยกระถางดอกไม้สวยงาม มีกำแพงรั้วบ้านตกแต่งด้วยเหล็กสีดำและไม้เฌอร่าสวยงามเข้ากับตัวบ้าน ภายในห้องโถงดูโล่งสบายตา ด้วยการตกแต่งที่เรียบหรู ผนังทาด้วยสีขาวตัดขอบล่างด้วยบัวกันเปื้อนสีน้ำตาลอ่อน ฝ้าเพดานแบบหลุม ประดับโคมไฟและไฟดาวไลท์ พื้นปูด้วยกระเบื้องลายไม้สีน้ำตาลอ่อน หน้าต่างก็ประดับด้วยผ้าม่านสองชั้นประกอบไปด้วยผ้าม่านโปร่งสีขาวและผ้าม่านสีเทาประตูห้องนอนโทนสีครีมบวกเทา วงกบสีน้ำตาลเข้มตัดกับสีฝาผนังห้อง อีกมุมของห้องโถงจะเห็นประตู หน้าบ้านแบบกระจกบานเลื่อน ขอบอลูมิเนียมสีขาว ดูสวยงามและสามารถรับแสงจากภายนอกได้อย่างเต็มที่ ห้องครัวผนังด้วยกระเบื้องสีขาว และกระเบื้องลวดลายสีเทา มีเคาน์เตอร์แบบก่อติดผนังรูปตัว แอล ปูด้วยกระเบื้องสีขาวตัดกับสีน้ำตาลเข้มของบานประตูช่องเก็บของด้านบนเคาน์เตอร์ มีซิงค์อ่างล้างจานและเตาแก๊สสองหัว ทั้งยังมีพื้นที่สำหรับเตรียมอาหารอีกด้วย ผนังติดตั้งตู้แขวนสีน้ำตาลเข้ม และมีเครื่องดูดควัน บ้านสามห้องนอน สองห้องน้ำ หนึ่งห้องครัว หนึ่งห้องโถง ยังเหลือพื้นที่ว่างจัดทำสวนหย่อมไว้นั่งคลายเครียด ต้องมีมุมสำหรับผ่อนคลาย
ต้องมีสวนหย่อมไว้ที่บ้าน
เวลาเข้ามาบ้านมันจะได้รู้สึก
เอาไว้นั่งเป็นมุมนั่งคลายเครียด
รีแลกซ์ มีความสุขนะครับ
ยามทำงานมาเหนื่อยๆต้องมีมุม
มีสวนหย่อมไว้นั่งที่บ้านมี
ผ่อนคลายมุมคลายเครียด
ดอกไม้ดูเขียวๆ
เวลามาบ้านมันจะได้
เข้ามาบ้านร่างกายก็รีแลกซ์
รีแลกซ์ นี่ครับเป็นมุมที่
สบายกายสบายใจ
ผ่อนคลาย
มองดูเราจะอารมณ์เปลี่ยนทันที มีความสุข